ก็สวัสดีครับผมเจ๋งครับ ลองดูมุมนี้กัน มันพอมีตัวกัดอยู่ด้วย แต่ปลาไม่ค่อยโต แต่ได้ไซส์โตมา2ตัว พูดไงวะ นี่โดนโดนโดดโดดโดด มีตัวมีตัว <laughs> มีตัวครับ เดี๋ยวขึ้นโคกก่อนไซส์สวย กัดเต็มปากอายะเลย <laughs> ปลามันมีครับนานนี้ <laughs> 2แต้มแล้ว ซัดเจ้ายักษ์ยางเข้าไปครับผม เนี่ยครับ ยักษ์ยางยักษ์ยาง <laughs> หมานดีจริงๆวันนี้ครับผมเป็น10ตัวเนี่ยที่ได้ หาเก็บปลานาครับนี่จิบน้ำอีกโอ้หลายตัวอยู่โอเคครับผมสุดยอดมากครับเจ้ายักษ์ยางครับผมหาซื้อติดกระเป๋าไว้ครับหน้าปลานาครับต้องใช้เลยสุดยอดครับผมกัดมีแต่เต็มปากเต็มปาก